ครับผม สิพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องเก็บของครับผม เอาไว้เฮ็ดดีกว่า เอาไว้อันนี้ครับผม เอาไว้เก็บของครับผม แล้วก็โอ้ไว้บ่ได้มีน้ำ รอฝนพายุมันมืดมา มันฟ้าฮ้องครับผม ว่าที่สิมาครับ เอาไว้เฮ็ดง่ายๆ ครับผม ไม้เก่าๆ นี่ ผุๆ นี่ ทางหน้าอันนี้ก็สิปลูกบักฟักบักแฟงครับผม เตรียมเพาะไว้แล้วครับ เพาะไว้แล้วครับ มีกกไม้นำครับผม ก็ว่าเพาะครับ เพาะลำไย ปลูกลำไยนำ บักฟักเขียว นี่ครับผม เฮ็ดง่ายๆ ครับผม บ่ได้ยากครับ นี่เฮ็ดแล้วนะ แล้วก็ปลูกทางพุ้นก็ฮ้านบักฟักครับผม เฮ็ดไว้ครับผม เฮ็ดฮ้านไว้แล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องนี้ไว้เก็บของกันครับ ง่ายๆ ครับ อันนี้ยังบ่ทันแล้วดีครับ ยังเหลือตีปลายกันอีก เก็บถ่านก็ได้ เก็บฟืนก็ได้ เก็บปุ๋ยเก็บหยังก็ได้ พักผ่อนก็ได้ ไว้นอนก็ได้ เอาเตียงมาตั้งไว้นอน เฮ็ดง่ายๆ ครับผม บ่ยากครับ บ่ยูคาครับ ยูคาก็ฟันเอาในสายหกสานี่แหละ อันนี้สานี่ครับ ให้เอาเลื่อยเอา ง่ายครับผม เสาสี่ต้นครับ เพิงหมาแหงนครับ พอได้ห้อยนั่นจังซี่ครับ ห้อยของห้อยหยังครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับผม บ่ต้องวัด บ่ต้องตียาก นี่ก็ใส่ๆ เลยครับผม ก็อยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้เลยครับ ถึงสิบ่หรูครับผมก็อยู่แบบพอเพียงครับ ง่ายๆครับพี่น้องครับผม อยู่ได้ครับผมอยู่ได้ได้นี่ครับ ปลูกไผ่อ้อมนี่แล้วครับนี่ปลูกไผ่น้ำนี่ ปลูกไผ่ ไผ่เก่าดาวครับปลูกไผ่ก็อยู่แล้วครับ มีโฮมมีหยังครับคอยเฮ็ดเอาครับง่ายๆครับผมนี่ตะปูซีครับผม ตะปูซีใส่เลยครับนี่ แน่นเลยครับผมมีอันนี้แล้วครับเสาข้างหลังนี่สิน้อยแน่เนี่ยเสาเนี่ย ที่ว่าเสาข้างหน้าใหญ่ดูเสาไม้อะล่างครับแก่นเลยนี่ มีแก่นอยู่ ครับผมง่ายๆครับ เห็นบ่ครับ ที่ง่ายๆครับผม มีโอ่งครับผมเอาโอ่งมาเตรียมไว้ใส่น้ำ ถ้าฝนตกมาว่าแต่สิมาบ่มาครับ นี่ก็ครับบ่ได้ยากเลยครับผมเฮ็ด นี่ครับผม เฮ็ดใช้เวลาเบิดมื้อกันครับผมจะสิเฮ็ดได้ครับ แต่แค่นี้มีไม้ครับผมมีไม้อยู่คาอยู่ ไก่ครับผมมีอันไม้อยู่ไก่น้ำฟังหวยไม้ เสาล่างมันตายครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดครับพี่น้องครับผม มีโอ่งครับมีโอ่ง โอ่งก็มีครับ สองหน่วยนะครับต้นไม้ครับ เอาฝุ่นมากองไว้นี่ได้หลายครับ แต่ว่าท่านก็เอาเตียงไว้ แล้วก็อัน ถ้าเบิ่งครับผมค่อยเป็นค่อยไปนะพี่น้องเนาะเมื่อยแห้งมื้อนี้ ได้กินน้ำเย็นก็มีแห้งครับพี่น้องครับผม โอ่งก็บ่จังบ่ฮู้ว่าสิรั่วบ่ครับ อยู่ที่พาเบิ่งพี่น้องกกไม้กกไหลครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องครับลมตีบ่พี่น้องตะปูตอกสังสีบ่มีครับผมมีอยู่2-3ดอกครับผมนี่ เลยอันเอาไว้ก่อน พอได้อันนี้ครับผมลมมาแห้งๆวงหนึงนี่ เอาลวดอันนี้ไว้พึ่งไว้ก่อนครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหางบักฟักครับผมหางบักฟัก เตรียมเกลือกันครับผมเอาหางบักฟักครับ ครับมาเบิ่งหางบักฟักครับพี่น้องเบิ่งตัวใหม่ครับ หญ้าหลาย หญ้ามันเหยียบพอผมกกใหม่ครับ บักฟักแล้วก็บักย่อมครับผมบักย่อมปลูกบักย่อมไว้น้ำ อันนี้ห้างข้างบักฟัก ตากเสือไว้ครับผม หาหมองยางออกก่อน โอ้ มื้อนี้แดดร้อนอีหลีเลยครับ โอ้ นี่ครับผมใส่เวลาเฮ็ดมื้อหนึ่งคือกันครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดเล่นๆไปนะครับ บ่ได้เฮ็ดอันนี้ มันร้อนโพด นี่ครับผมก็อยู่ได้เต็มที่ครับ ครับผมน้ำก็แห้งครับผมลองครับผม ที่ขุด เดี๋ยวได้กัน เอาดินมาใส่ครับผม มีเงินก่อน เฮ็ดทางเข้าไปพุ่นเลยครับ เฮ็ดใหญ่ๆ ครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับ พัฒนาทางหน้าก่อนครับ พัฒนาทางหน้าให้งามก่อน ปลูกฟักปลูกหยังพอได้ขาย พอได้หาทุนครับผม พอได้ขายได้เงินครับ ฟักสักสองหลุมครับผม ปลูกให้ขึ้นให้ดกๆ เลยครับ พันธุ์ดกครับ พันธุ์หน่วยใหญ่นำ เสาก็เอาเสาเฮือนฮ้างครับผม เสาเก่าครับผม เสาเก่าเอามาจากบ้าน แล้วก็ต้นยูคาครับผม ต้นยูคาครับพี่น้องครับ ก็พออยู่ครับนี่ แน่นๆ อยู่ เอาลวดมัดเอาครับ เอาลวด เอาสังกะสี เอาตะปูตอกเอาครับ ใช้ตะปูสี่แล้วครับผม พอมีครับ นี่แหละครับผม ต้นไม้กำลังมีชีวิตชีวาครับผม ถืกฝนมาครับ มีไม้สัก มีพะยูง มียางนาครับผม นี่ครับผม ปลูกให้เป็นฮ่มครับผม ปลูกให้มันเหยียบหญ้าคาครับผม ให้มันเป็นฮ่ม พอได้มีเห็ด เอาเสื่อเห็ดมาไว้ครับผม ครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็มีเท่าที่เห็นนี่ครับ เฮ็ดไปก่อนครับผม เฮ็ดคือๆ ครับ เดี๋ยวขึ้นค้างขึ้นหยังก็งามแล้วครับพี่น้อง ขอให้เบิ่งตอนต่อไปครับ ขึ้นค้าง บักฟักขึ้นค้างขึ้นหยัง ถ่ายตอนมีหน่วยมีหยังครับ เฮ็ดไปเรื่อยครับ เบิ่งไม้สักเหี่ยวแฮงครับผม ฮ้อนแฮง เหี่ยวเลยครับผม ไม้สักนี่เหี่ยวเร็วครับ ครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ ไผก็เฮ็ดได้ครับผม เด็กน้อยก็เฮ็ดได้ครับผมนี่ ทรงนี่ครับ เพิงหมาแหงนครับ เฮ็ดไว้พอได้เก็บของเก็บหยังนะครับผม บ่ได้ซีเรียสครับผม เด็กน้อยอนุบาลก็เฮ็ดได้ครับ ให้แต่มีตะปูมีสังกะสีห่างๆ ครับผม ครับผม อยู่แบบพอเพียงครับพี่น้องนี่ พอเพียงครับผม อยู่ครับที่อยู่ได้ครับ ใจอยู่ยากครับผม อยู่จั่งใดก็อยู่ได้ครับผม ถ้าอยู่แล้วสบายใจครับผม ก็อยู่ได้ครับผมนี่ ง่ายๆ ครับผม นี่ครับผม เรือนเพาะชำชั่วคราวครับผม เฮ็ดไปก่อน นี่ครับผม นี่ก็อยู่ได้แล้วครับผม พี่น้องเอ้ย ผม เดี๋ยวอันหม่องทางหน้านี่ครับ ที่ปลูกบักแฟง เฮ้ย กระบอกบักฟักนี่นะครับ แล้วก็ขึงต้นเสามาใส่กันเลยครับนี่ครับ เสาทางกลางสองต้นนี่ ปลายกัน ปลายทางพี้ ปลายทางพี้ครับผม ให้ขึ้น โอ้ เป็นฮ่มคือสิดีครับนี่ เพราะว่ามีเสาอยู่แล้วครับ เสาทางพี้ก็มีเสาอยู่แล้ว เสาไม้ไผ่ก็ทนอยู่ดอกครับ หาตัดมาอีกจักสองเสาครับผม นี่ที่ผมไปตัดมานี่ก็แก่นดีเลยล่ะ นี่ มันแห้งมันตายเนาะ นี่เห็นบ่ครับ นี่ นี่แก่นเลยนี่ มีแก่นอยู่ ถือว่าอยู่ได้ดนอยู่ครับ นี่ แก่นไหนอะ แก่นไม้อะลางครับ ผมไปเลื่อยมาของเสา อยู่ส่ำนี้แหล้วครับพี่น้องเอ้ย อย่างน้อยๆ ก็มีธรรมชาติครับผม ต้นไม้ต้นนี้ถ้าไฟบ่ไหม้ก็เป็นฮ่มบังให้ดีอยู่นี่ หายากครับผม เดี๋ยวก็ไฟไหม้ ไฟเดี๋ยวไฟไหม้มา พี่น้องเอ้ย อยู่นากับบรรยากาศก็จั่งซี้แหละครับ ครับ หลังจากไปเบิ่งกระท่อม เบิ่งเพิงหมาแหงนแบบโบราณ เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับ มาย่างเบิ่งบัว เบิ่งหยังพอได้มีแฮงครับผม นี่ก็ปลูกไผ่ไว้ใช้ประโยชน์นี่ ปลูกไผ่ ไผ่สองกอนี่ให้มันใหญ่ ไว้ใช้งานครับ หาหม่องนั่งหม่องเซา เอาเตียงมาตั้งหม่องนี้ก็ได้ครับผม น้อยๆ พอได้นั่งมีแฮง เดี๋ยวก็สิหาไม้หาหยังมาไว้หม่องนั่งครับผม เฮ็ดไปเรื่อยครับผม มันฮ้อนแฮงโพด เฮ็ดบ่ได้ครับ เฮ็ดได้ส่ำสิเฮ็ดนี่นะครับพี่น้องเอ้ย ต่อไปอะ ยูคาที่พี่น้องเห็นอันนั้น สิเปลี่ยนเป็นไอ้ไผ่เก้าดาวครับผม ปลูกไผ่ครับ นี่ครับผม บักม่วงก็มีแล้วครับ กล้วยก็งาม กล้วยพันธุ์พระราชาที่สิขยายครับ มาเบิ่งห้วยครับ น้ำก็แห้งครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิงหมาแหงนแล้วมาเบิ่งห้วยครับ นั่งก่อนพี่น้อง โอ้ โอ้ หม่องใดมีไผ่ก็ไปสิแหละครับ เห็นบ่ครับ หม่องใดมีไผ่ก็ มีไผ่ฮากก็สิมานี่เลย ฮากยาวมานี่ เห็นบ่ครับ บ่มีหยังเกิดได้เลย ไผ่ บัวเดี๋ยวก็ขยายมาฮอดเต็มหน้าฝายครับ ขนาดหน้าฝายน้ำบ่มีนะครับ น้ำบ่มีเลย น้ำแห้งแล้ว โอ้ น้ำมีแต่ทางพุ้น น้ำบ่พอเคียงแอวเลยครับ แต่ว่าบัวก็มีบัว พอได้เก็บได้กิน พอได้เก็บไปขายครับ บรรยากาศครับผม สิเฮ็ดให้มันงามครับ มันก็ยากนำทุน ยากนำหยังหลายอย่าง ปัจจัยหลายอย่างครับ ไฟก็บ่มีเข้ามานำ เฮ็ดหลายอย่างครับผม โอ้ บ่ง่ายครับผม เฮ็ดคนเดียวนี่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ เมื่อยก็เซา มันเมื่อยแต่ตอนเฮ็ดนั่นแหละครับ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วมันก็แล้วแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็แล้วนะครับ ครับผม เสียงผู้เฒ่า ลาวเปิดธรรมะธัมโมครับผม ฟังธรรมะ ฟังธรรม ฟังหยัง ลาวห่อข้าวต้มแล้ว ลาวบ่ทันได้กลับบ้าน ลาวเซาเมื่อย ลาวอีกครั้งครับ ลาวกลับค่ำๆ หมดแล้ว ลาวบ่ฟ้าว แต่เว้าถึง เว้าพื้นว่าทางนี่ดีโพดครับผม ทางนี่ นี่ทางหน้าฝายครับ มีทางมีหยังครับมา ก็สะดวกเลยครับ ทางก็มีเลย แต่มันยากนำไอ้ไฟนี่แหละครับผม แต่ว่าบ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ สิเอาหาเงินซื้อเครื่องปั่นไฟครับผม พอได้มาปั่นครับ แล้วก็สูบน้ำขึ้นครับ ก็ต้องหาเงินครับ โอ้ย เดี๋ยวปลูกฟักเอาเงินเนี่ย ปลูกฟักกันหดเอา เอาน้ำในห้วย น้ำห้วยก็แห้ง น้ำในสาก็พอปานนั้นน้อย เบิ่งติล่ะครับ ใส่เอาน้ำ ขนาดบันไดเราเฮ็ดเข้าไปลงไป ก็ยังได้น้ำพอปานนั้น ได้น้ำบ่หลาย น้ำมันแห้งลงมาแต่พุ้นแห้ง ทางกลางก็เหลืออยู่แต่บ่พอเคียงของเขาซ้ำ หม่องบันไดเพิ่นเฮ็ดลงไปนะ โอ้ นั่งเซาเมื่อยครับผม ลมก็บ่มีแล้วนี่ ลมเบิดแล้ว มีแต่ลมทางปลาย มีแต่ลมทางเทิง โอ้ย ถ้าฝนมามื้อนี้ฟ้าฮ้องก็หายไปซื่อเลย ครับผมพี่น้องครับ เอามาฝากพี่น้องส่ำนี้ล่ะครับผม